<laughs>
เชี่ยเสียวจริงเสียวจริง
เอ้ยคิดอะไรวัยรุ่น
มึงไม่โดนมึงไม่รู้มึงไม่โดนไม่รู้สิ่งเมื่อกี้ที่มึงไม่โดนไม่รู้
โอ้พี่ ผมนำคนแรกเลยนะ ผมนำคนแรกตลอดเลยนะ
คือตั้งแต่ว่าค่า activity กูต่ำอ่ะตั้งแต่มึงให้กู drop กล้องเว้ยเพราะว่ากล้องนั้นอ่ะมึงจำกล้องวิดีโอได้ปะ
อ่า
มันสามารถที่จะเปิดให้มองเห็นกลางคืนได้
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าพอมึงให้กู drop กล้องปุ๊บกูใจแปลกๆรัวมากเลยเมื่อกี้เนี้ย
อืมคืออย่างนี้
มือถือสั่น
มือถือสั่นอะไรพวกนี้มันน่าจะเป็นผีน่าจะเริ่มออกล่าแล้วคิดว่านะแต่ว่าผีมาแบบ เราอยู่สติ๊กกันเกินไปไงผีมันเลยไม่ออกมา
อ๋อดีแล้ว
อืมใช่ใช่ใช่ต้องมีคนแยกเว้ยยูงี้กูทิ้งพี่แชมป์ไว้ดีกว่า
ใช่
โอ้ยมึงไม่ให้ของอะไรกลัวตัวรอดอะนะแล้วมึงทิ้งกูไว้อะนะ
เอ้ยยังไม่มีตังค์มาโถถ้ามีตังค์ซื้อไม้กางเขนดิ
โอ้โห
ไม้กางเขน drop ไว้ที่พื้นน่ะแล้วถ้ามันมาเหยียบก็ผีก็จะเลิกยกเลิกการล่าทันทีไง
เอาจริงๆนะกูไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยนี่กูไม่ไหว
<laughs>
น่ากลัวจริงเมื่อกี้เนี่ยแม่งแบบบทจะทำเพลงก็ทำเพลงอ่ะ
เออ ผมวิ่งครับห้องเลยพี่ไม่เห็นเหรอ ผมวิ่งไปวิ่งมา
ไม่อ่ะ
กูว่าเรากลับไปสิงเกมเดิมดีกว่า
เอ้ยโอ้
พี่แชมป์ใจออกแล้ว
โห เอ้ยโอ้โหอะไรอ่ะอะไรอะอะไรอะวัยรุ่น โอ้ยรุ่น
ไม่น่าชวนซื้อมาเล่นเลยกูชวนมึงซื้อหมอผ่าตัดก็ดีอยู่แล้ว
โอ้กำลังชอบกำลังมันเลยเนี่ย เร็ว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 
กดพร้อมกดพร้อม
เดี๋ยวกูจะอยู่ในรถแล้วกูไปนับของ เดี๋ยวกูจะไปนับของนี่
เดี๋ยวพี่แชมป์รับหน้าที่ถือไอ้นี่ดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวพี่เอาเกลือไปโรยดีกว่าเออ
ถือเลย แล้วมันก็จะทอดทิ้งกูอีกแล้วนะ
แล้วเอาเกลือไปโรยมันก็ดูได้ไงว่าผีเดินมันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็จะรู้ว่าอยู่ห้องไหนอ่ะเมื่อกี้ผีมันไม่ตอบสนองกับอะไรเลยอ่ะ
ตอบสนองกับพวกกูเนี่ย
<laughs> สองคนโดน
ไม่มันนั้นค่า sanity เริ่มต่ำแล้วแล้วมันเริ่มหมดเวลาแล้วผีเริ่มแบบเริ่มโมโหแล้วอะแล้วผมยิ่งไปเรียกชื่อมันอีกมันยิ่งเอาใหญ่
ก็ยกแบบเกี่ยวกาด
คิดเลย หน้าต่างแทบแตก
กูตกใจจริงเมื่อกี้นี้กูตกใจจริง
ผมง้าหูฟังออกข้างหนึ่งให้เหลือข้างหนึ่งกับพี่ผมกลัว ผมก็บอกพี่
เฮีย
มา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 ไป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 
ที่แม่งเล่นได้แล้วเกมแบบเนี้ยน่าจับมันเล่น Resident หรืออะไรพวกนี้ขวาย
เอากดเตรียมพร้อมไปเริ่ม
ไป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  ไอ้บ้ารอบนี้
เฮียมันต้องไปล่อป่ะ
มาไวมาไว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเล่นอีกเอาจานเดี๋ยวเอาจานแบงค์มาด้วย
พี่แชมป์ว่าไม่ใช่ว่าออกเกมไปแล้วนะ
ยังพี่
มันออกเกมไปหรือเปล่าเนี่ย พี่แชมป์อ่ะ อันนี้ด่านไหนด่านเดิมมั้ยหรือว่าอะไรอ่ะ
ด่านใหม่ด่านเพิ่มมาใหม่อ่ะ
อ๋อเอาด่านมาใหม่เลยเหรอดูระดับก็เลยเมื่อกี้
ใช่ ระดับมือสมัครเล่น
ไม่ใช่ว่าเอาระดับอ๋อ5 นาทีโอเคน่าจะเป็นด่านแบบระดับแรกระดับง่ายหน่อย
ใช่ โรแมน
เออ
ฮัลโหลวัยรุ่นฮัลโหลวัยรุ่น
ฮัลโหล
นี่มีเกลือนะอย่าลืมเอาเกลือไปโรยระหว่างทางด้วย
ได้
มั่นใจว่ามีนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมเรามีตังค์ตั้ง10 บาทซื้อไฟฉายมาคนละอันยังได้เลย
ใช่ทำไมไม่ซื้อไปฉายกันมาแล้ว
เอาลองไฟฉายบ้าง กูไม่รู้ <laughs> กูไม่รู้
เดี๋ยวคุยกับผีต่อผีชื่ออะไรเนี่ย แนนซี่สมิธเหรอ
เป็นญาติกับวิลสมิธป่าวะ
This ghost also seem to respond to everyone <laughs> ผีจะตอบสนองกับทุกคนนะกูบอกเลย
อะไรวะ
โอ้โหดูหน้าบ้านสิพี่
หน้าบ้านก็หล่อแล้วอ่ะ
เอายังพร้อมยังพร้อมยัง
ผ่านไป
ผมเอาเกลือไปโรยเอง
โอ้ยมืดตื้บเฮ้ยใครเอากล้องวิดีกูมีอะไร
โอ้ โอเคบ้านนี้มีไฟบ้านนี้มีไฟ
โอ้ มีกล้องวงจรปิดด้วย
สวัสดีครับพี่ปองครับ
พี่บอกเองครับ ไอ้ยี่ขี้อดตัวไหนแล้วครับ
ตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านแล้วครับ
ระวังนะพี่บันไดผุนะ
เข้ามาถึงบรรยากาศก็เหี้ยเลย
เฮ้ย ไม่ต้องกลัวรอบนี้ไม่ว่ามึงจะอยู่ stick หรือไม่ stick ยังไงผีก็ตอบสนองอยู่ดี
ว้าว
แตกด้วยกันดีกว่า
อะไรวะ
ผลบ้านใหญ่ด้วยนะบอกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อสามแค่สามแค่สาม
อะไรวะอะไรแค่สามวะ
อยู่แถวนี้ดิ
ไอเครื่องผมเครื่องมันไม่ต้องห้าต้องห้าเท่านั้นถ้าไม่ห้าแสดงว่าไม่ใช่
อ๋อ ไฟฉายมันเอามันอันเท่าไหร่วะ
ไม่แน่ใจพี่
อันละ3 อันละ 25 บาทหรือเปล่า
เอใครมี อินฟราเรดลองส่องด้วย
ลองส่อง UV ตามหน้าต่างอะไรพวกนี้ดู
เดี๋ยวพี่ใส่หูฟังข้างเดียวแป๊บ
ก่อนเล่นนี่ยังมาเลยอย่างเอาเลย
เหี้ยน่ากลัวชิบหาย
เออไอ้วิคนเดียวเลยอยากเอาอ่ะ
มันเปิดไฟได้นะกูบอกไว้
อู้
โอ
ก่อนมัน้เปิดไฟได้นะ
โอ้
แต่ถ้าเปิดมากเข้าเดี๋ยวผีมันจะไม่โผล่
ใช่เดี๋ยวแบตหมด
เปิดไปเยอะๆเลยเปิดไปเยอะๆเลยเราหาแค่เบาะแสพอเชื่อกู
เดี๋ยวผีมันจะไม่โผล่ดิ เอ้ยลงรถหรือเปล่า ระวังนะมันทำเสียงรถลั่นได้นะผีอ่ะ
อ๋อ เนี่ยผมส่องกำลังส่องตามกระจกอยู่
มาส่องต้องส่องให้ทั่ว มีห้องนั้นอะที่แบบว่าน่าแสดงว่าอยู่ชั้นสองแน่ๆเลยไปชั้นสองชั้นสอง
เฮ้ยเอาจริงเราเปิดไฟไปก่อนอะ
ผมกำลังจะขึ้นผมกำลังจะลงไปชั้นล่างครับ
จริงๆเปิดไฟไว้ก่อนก็ได้นะเราค่อยปิดแล้วค่อยๆหา
เปิดมากไม่ได้พี่ถ้าเปิดมากเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวมันดับหมดเลย
ดับหมดเลย
ใช่
มันต้องเปิดเรียกเปิดทีละสองหลอดอะ
ก็งั้นก็ปิดสักส่วนหนึ่งแล้วเหลือปิดตามห้องแล้วเหลือห้องโถงไว้ดีกว่า เหลือห้องโถงไว้
กดตัวไหนอะ
แล้ว เรากำลังจะลงข้างล่าง
โอเคลองไป
กดเปิดปิดตัวไหนอะพี่
กดคลิกซ้ายเลย
ตอนนี้2 นาที2 นาทีครึ่งละ
โอ้ยมีหุ่นด้วย
นี่ไงถ้า
ไม่มีแล้วอ่ะมันไม่ตอบสนองอ่ะ มาดูตรงนี้ดิเดี๋ยวมี เราเดี๋ยวเมื่อกี้ใครเอาเกลือมานะ
ผม
บิ๊ก
แล้วดับให้
เอาไปไม่ต้องไปโรยไอ้ตรงที่พี่บอกว่าพี่เจอพลังงานอะ
ห้องน้ำใช่ไหม
แถวห้องน้ำอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนวะพี่
เช็คก่อน
อยู่ด้านบน ไม่แชมป์ตาหน้าเราซื้อ
เอ้ย ทำไมเหลือกันอยู่สองคนอ่ะ
ไฟฉายมาด้วย
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วเห็นกูคนยัง
<laughs>
เฮ้ยไฟติด
ไงเนี่ย
เหี้ยวิ่งอย่างเร็ว
ดับดับอ่ะไฟติดดับดับอ่ะ ไม่อยู่แล้ว
โร ยเกลือตรงประตู ให้วางกล้องไว้ในห้องน้ำนะ
ยากว่ะเอาวางไว้ตรงห้องน้ำก็ได้พี่ ห้องน้ำดีกว่า
เอ้ยไม่ต้องวางเลยนะวิธีใช้อะ
ก็หมุนหมุนแล้วก็วางให้มันโดนแค่นั้นเอง
เฮ้ยแป๊บนึง
ไม่
ผีชื่ออะไรนะ
แล้วมันเปิดได้เป็นสีเขียวไง
ผีชื่ออะไรนะ
เออจำไม่ได้วะ
แนนซี่สมิธ
เออใช่ใช่อะไรสมิธอะ
เฮ้ยมาเอาเกลือ
แนนซี่สมิธ ฮัลโหล Give us a sign ไม่ตอบไปเลย
กดเลยถ่ายวิดีโอนะ กดเลยเป็นสีเขียวอ่ะ
ก็ถือไว้เลยพี่
ทำไมเกลือโรยไม่ได้อะพี่
เอ้ยกูรู้แล้วตั้งกล้องไว้สุด
ต้องวางพื้นเล็งที่พื้นแล้ววาง
กดเลยวางกล้องนะ
ไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้เลยเนี่ย
นี่ไงกด F กด
กด F
F
มันโรยเกลือไงอะเนี่ยเกลือผมโรยไม่ได้อะพี่
ไปแล้ว กูไปแล้ว มึงเชื่อกูกูโดนแล้วกูโดนแล้ว แป๊บนึงเมื่อกี้เนี้ยมึงกูโดนเว้ยกูออกมาดูพี่
อ้าวอยู่ไหนกันนะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ผมอยู่หน้าลงทางใต้ดินพี่
แล้วอันนี้ใครปิดไฟอ่ะใครปิดไฟกูอยากรู้
ปิดไฟดีกว่า จะได้หาง่ายๆ ฮัลโหล
พี่แชมป์มันวางสมุดยังไงอะ
กดต้องนั่งแล้วก็กด กด F
กูว่าตรงนี้แหละกูว่าห้องน้ำเนี่ยแหละห้องน้ำนี่เลมีปฏิกิริยามากสุดแล้ว เฮ้ยไฟดับใส่ว่ะ กูว่าแถวนี้แหละ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปเช็คกล้องก่อน
เฮ้ยอย่าหนีดิ
ยอดเยี่ยมเลยล่ะ
เฮ้ยอย่าหนีสิ บิ๊กพี่ว่าตรงนี้แหละวางหนังสือไว้แถวนี้ใช่ไหม
พี่ประตูบั๊กว่ะมันขังผมไว้ว่ะ
เฮ้ย
เนี่ยผมออกไปไม่ได้
เฮ้ย
ตอนแรกมัน8อ่ะตอนเนี้ยมันเหลือ มันตกมัน1 2เฮ้ยใกล้ๆอ่ะใกล้ๆตอนนี้2แล้วตอนนี้2แล้ว
อะไรพี่ อะไรสองวะ
ไอ้ค่าไอ้เนี่ยค่าเนี่ย2 แล้ว
พี่ ผมออกประตูไม่ได้มันขังผมไว้
เฮ้ย
อะไรวะ
มันขังผมไว้เนี่ย
ทีเปิดไฟทีเปิดไฟ
ไฟเปิดไม่ได้ไฟเปิดไม่ได้ บิ๊กดึงประตูบิ๊กดึงประตู ถอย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 กูเปิดให้โอเค
เฮ้ย อ๋อโอเคโอเค
ได้พี่ผมโดนขังไปแล้วรอบนึง
เมื่อไหร่โดนขังเมื่อไหร่
เนี่ยโดนขังเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องเช็คก่อนเดี๋ยวเช็คก่อนเอาใหม่
ดูกราฟดิกราฟแกว่งเลย
ค่า sanity กูลดเยอะมาก กราฟแกว่งแล้วเพราะว่าหมดเวลาแล้ว
โอ้
หมดเวลาแล้วผีเริ่มล่าแต่ผีไม่ดุอ่ะต้อง10อ่ะถ้า10ปุ๊บมันจะโผล่มาให้เห็นเลย
10เลยเหรอ กูได้ยินเสียงว่าฟุกกูวิ่งกลับรถเลยอย่างไวเลยกูอะ
เอาเกลือไปโรยหน่อยวางอยู่พื้นไป
<laughs> เธอปิดประตู เดี๋ยวกูดูกล้อง นี่ไงกูเอากล้องกลับมาแล้วกูเอากล้องกลับมาแล้วด้วยว่ะ และอันนี้คืออะไรวะไอ้แผ่นเขียวๆ
ไปหยิบอะไรมาเนี่ย ไปไปไปเข้าไปใหม่
มาไปโรยเกลือหน่อย ห้องนี้แหละห้องนี้แหละเข้าไปเจอ
ไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่ ผีไม่ตอบสนองต่อเครื่องวัดว่ะ
บิ๊กมึงถือกล้องได้ปะกล้องถ่ายรูปอ่ะเอ้ย
นี่พี่ผมวางเกลือไว้ตรงหลังพี่แชมป์
บิ๊กถือกล้องได้ปะเดี๋ยวกูโยนให้ตรงนี้
พี่เอาไปโยนที่โล่งๆเลยมันมืดว่ะมองไม่เห็น
กูว่าทางนี้เว้ย คิดว่า
กล้องอยู่ตรงนี้นะ กล้องถ่ายรูปไอ้บิ๊กกล้องถ่ายอยู่ตรงนี้นะ
มันไม่มืดอ่ะมันมืดไม่เห็นนะพี่มองไม่เห็น
ชิบหาย บิ๊ก กล้องถ่ายอยู่กับพื้นกล้องถ่ายที่พื้นนั่นแหละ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  นั่นแหละเก็บไปทีเพราะเดี๋ยวมึงต้องช่วยถ่ายเพราะกูถ่ายว่ากูต้องหาที่วางวิดีโอ
วาง มันมืดมันมืดมาแยงให้หน่อยพี่ไฟขอไฟหน่อย
ไปนี่ต้องไปข้างล่าง ต้องไปข้างล่าง
ไม่ใช่คือตอนนี้กล้องถ่ายภาพมันอยู่ตรงนี้ไงกู drop ไว้อยู่
ไม่เห็น
ตรงตีนเลยนะก้มลงอีกก้มลงอีกเห็นไหม
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เก็บไปแล้วนะเก็บไปแล้วนะ แป๊บนึงนะ พี่วางเซ็ตกล้องไว้ตรงนี้ดีกว่า แป๊บนึง กดแล้ว
สมุดวางยังไงนะ
สมุด กดนั่งแล้วก็กดตัว อะไรวะ กดนั่งแล้วกดตัว S
โอเคขอบคุณครับ
โอเค บิ๊กเราอยู่เนี่ยแหละเชื่อกู อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละเชื่อกูรอพีวิ่งมาแล้วเราถ่ายรูปตอนกำลังจะออกเว้ย ว่าเบสเชื่อกูเดอะเบส
แมน
อีกทีมาแล้วหลบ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 
อ้าวแล้วอยู่ข้างนอกกันเต็มเลย
ออกมาเอากล้องพี่ กล้องมันไม่มองไม่เห็นแล้วมันโยนให้กันข้างนอก
แต่ว่า
ได้แล้วได้แล้วได้กล้องแล้วเนี่ยเข้าไป
กูวางวิดีโอไว้อยู่อ่ะอยู่ตรงห้องโถงเลยห้องโถงอ่ะ
ไปดูหิ่งห้อยก่อนไหม
มันเปิดหรือเปล่ามันเปิดหรือเปล่า
เลยนะไม่ได้ขึ้น5เลย
มันเปิดอยู่หรือเปล่า ออกแคมเมรา2ตัวแล้วนี่ ไม่มีอ่ะ
เปิดอินฟราเรดได้ไหม
อินฟราเรดก็นี่ไงเนี่ย
ในอินฟราเรดแล้ว
กดที่คีย์บอร์ด ไม่มีแต่กูเดาว่าลงรถเมื่อกี้เพราะว่าตอนที่ไปคุยกับผีเราเรียกผีอ่ะ มันตอบสนองว่ะมันไม่ตอบสนองว่ะ ลงรถลงรถ
เปิดประตูลงรถเลยได้ไหม
ไม่ได้
โหไม่หนุกเลย
โอ้บ้านผีสิงเอาอะไรมากวะ
คือตอนเนี้ยกูไม่มีอะไรที่มันให้ความสว่างไง ตอนเนี้ยกูเลยแบบ
ผีชื่ออะไรนะผีชื่ออะไรนะจำไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไออะไรนะ
เล่นกันจะหลอนเล่นกันจะลืม
สมิธอะไรอย่าง
อะไรสมิธอะอลันสมิธ
เฮ้ยตอนนี้ขึ้น4นะผีชื่อ แนนซี่สมิธ
โอเค
โอเคแนนซี่สมิธ
แย่
Hello Nancy Smith Give me a sign Show me a sign
ไอ้ตีตอนนี้ใครเข้าห้องอะไรแปลกๆวะ
Show me a sign
ฮัลโหลตอนนี้ใครเข้าห้องอะไรแปลกๆวะ ผีสิบ
Give me a sign
ทุกคนผีสิบ ฮัลโหล เอาว่าไงพี่10ขึ้น10เลยใครโดน10 10 9 10 9แกว่งอยู่ไหม
เอาแล้วป่ะพี่
หรือกูวะ อยู่นอกบ้านกูโดนปะเนี่ย
ตาทีมหายไปพี่ ตาทีมหายไปเหลือแต่ไฟฉาย พี่ได้ยินไหม
อะไรนะ
ตาทีมโดนแล้ว
กลับเลยเรากลับเลย
<laughs> พี่ทีม ฮัลโหล
ทีม พี่ทีม
ฮัลโหลพี่
โดนแล้ว
มันจับตัวไปป่ะพี่ต้องไปเอาคืน
ไอ้เหี้ยอะไรไปกลับบ้าน
<laughs>
โชคดี
จีจี โอ้โคตรหลอนเลย
Welcome back. I've prepared some jobs for you.